ถ้ามือถือของคุณเริ่มช้า รูปในมือถือก็เต็มไปหมด ผมขอแนะนำ ยู เอส บี โฟร์ in วัน ยี่ห้อ iKeep ยู เอส บี ที่สามารถใช้ได้กับทั้งมือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ มีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ช่วยให้คุณ backup รูปได้สะดวกและรวดเร็ว ช่วยให้มือถือของคุณลื่นปื๊ด หมดปัญหากับการใช้สายโอนข้อมูลให้ยุ่งยาก จะ backup ทีก็ต้องใช้เวลานาน iKeep จะช่วยให้คุณย้ายข้อมูลได้สะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น iKeep มาพร้อมกับหัวถึง สี่ แบบ รองรับทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iKeep มีระบบ Fast Connect ใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เสียบเข้ากับมือถือ เข้าไปที่ File Manager และเลือกรูปที่ต้องการ backup แค่นี้รูปของคุณก็จะถูกเก็บอย่างปลอดภัย ช่วยให้มือถือของคุณมีพื้นที่มากขึ้น สามารถนำมาดูในคอมก็ได้ หรือหากคุณต้องการดูหนังในมือถือ เพียงแค่ย้ายไฟล์จากคอมพิวเตอร์เข้า iKeep เสียบเข้ามือถือของคุณ แค่นี้คุณก็สามารถเปิดดูวิดีโอได้แล้วครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ยู เอส บี โฟร์ in วัน ยี่ห้อ iKeep ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน สอง วัน ส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ